สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้เราจะมาทำประตูรั้วโมเดิร์นกันนะครับ อันดับแรกก็คือมัดเหล็กปอกนะครับ เพื่อจะทำคานนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักของประตูรั้วกันนะครับ ขั้นตอนถัดมานำเหล็กปอกนะครับที่มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวางบริเวณที่เราจะทำประตูรั้วนะครับ แล้วก็ไล่ตีแบบนะครับ เพื่อที่จะเทปูนนะครับ หลังจากตีแบบเสร็จก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากตีแบบเสร็จนะครับ เราก็เอาทรายนะครับ รองพื้น เอ่อ เหล็กปอกนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับ เพื่อจะให้เหล็กไม่ได้สัมผัสกับดินโดยตรงนะครับ แล้วก็ผสมปูนในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ปูนหนึ่งส่วนหินหนึ่งส่วน แล้วก็ทรายหนึ่งส่วนนะครับ สำหรับการเทปูนรอบแรกนะครับ ผมจะเทไปครึ่งแบบก่อนนะครับ เพื่อจะเวลาเชื่อมเหล็กจะได้มีตัวยึดเหล็กติดกับเหล็กฉาก เอ่อ ร่องเลื่อนประตูนะครับ สำหรับการต่อเหล็กฉากแบบง่ายๆนะครับ นำเหล็กฉากอีกตัวหนึ่งนะครับ มาวางไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาฉากสองตัวที่จะต่อกันนะครับ มาประกบกันอย่างนี้ครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็จะทำให้เหล็กตรงนะครับ แล้วก็ไม่เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมกันเลยครับสำหรับการเชื่อมเหล็กฉากต่อกันนะครับ ผมจะเชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็ดามด้วยเหล็กเส้นด้านใน แล้วก็เจียด้วยลูกหนูนะครับ ตกแต่งผิวหน้าให้เรียบนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับ เมื่อเชื่อมเสร็จก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางบน เหล็กที่เราเทแบบไว้นะครับ